วางไว้แถวๆนี้ก่อนวางไว้ตรงนี้เออ อ่ะ อ่ะ วางไว้ตรงกลางเพราะว่าฝั่งนี้เขาก็จะเฮ็ดคือกัน สวัสดีทุกท่านเราตอนนี้เราเตรียมความพร้อมรับมือฝนนะพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกมาเฮาสิได้บ่ต้องเดือดร้อน นะ ตอนนี้เอาแผ่นหลังคาที่มีอยู่เอามารวมกัน เออถ้าฝนตกมานี่จบข่าวเลยได้เฮาปูนที่เราเทไปไร้ค่าเลยนะบัดนี้ นี่นี่แบบนี้ ไว้แบบนี้ นี่นะ แบบนี้พอพอพอเขาเอาหลังคามาวางไว้นี่นะ ไม่ใช่จะบอกเอาหลังคามาวางเป๊ะเอาเปาะไว้นี่เลย
มาหรือยัง
ยังยัง อืม ย่า แบบนั้นละ เอามาวางข้างนอกไว้เดี๋ยวฝนตกมาเฮาจังใส่ อืม เอาเอาไม้หนักๆมาเออ เตรียมพร้อมไว้นะพี่น้องเอ้ย นี่มาพิงไว้นี่บัดนี้ เออ มาพิงไว้ ตรงนี้แล้วเอาอีกตัวนึงไว้ตรงกลาง ไปเลย อ่ะโอเค ไปหามาอีก เตรียมความพร้อม รับมือฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเลยจบข่าวเลยได้เฮ้านี่ นั่งไห้อยู่เด้ เออ เอาไว้ตรงกลางเออ เอาเอาเอานี้ก่อนสังกะสีนะเออปูนปูน เอออย่าให้มันถึกปูน ปูนปูนปูนเออ อ่ะ อ่าโอเคแบบนี้ เตรียมความพร้อมไว้ก่อน เบิ่งสถานการณ์แล้วน่าสิบ่รอดเนาะ แท้ๆแหละเบิ่งแล้ว บ่รอด อ่ะเจ้า ยื่นมา มายื่นมา เบิ่งแล้วบ่รอด บ่แน่เนี่ย บ่แน่ใจเฮาบ่แน่ใจเฮาเฮ็ดแบบนี้ไว้ป้องกันไว้ก่อน
เอารุ่นเองคือคือไม่ไว้ไว้
เออเอา ป้องกันไว้ก่อน
อันนี้ฟ้าในกระเจียวฮะ
อืม กินตากตะกี้ถึงไหนไหมอีสาน ตากดูเออ
เนี่ยเนาะ
ป้องกันไว้ก่อน
สารคนกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เออถูกแล้วเนาะเป็นเฮียไปเจอถูกมันทำได้ไหนได้
นะป้องกันไว้ก่อน ถ้ามันเปาะแปะเปาะแปะแล้วเอาหรอเด้อ อย่าฟ้าวกันปาไปใส่ ซ้อมเบิ่งก่อน เราเตรียมไว้ไม่เสียหาย แต่ถ้าไม่เตรียมนั่นแหละมันจะเสียหาย มันเคยเป็นแล้วเด้ มั่นใจว่าฝนบ่ตกเป็นจังซี่ล่ะ บามันตกแล้วโอ้ย
เดี๋ยวอยู่เลย
เปียตากเอ็นตรงเมื่อกี้ดึง อีกมา ตากเออ มีอีกติกลอง อีกโจะดิอีกเพื่อให้มีเกียรแผ่นแกเป็นตัวโจะดิ แต่โจะอย่าตัวน้อย
ไงอยู่มี มีบ่งาม
เออ อ่า ป้องกันเตรียมไว้ก่อนดีกว่า อย่าประมาท ความประมาทคือความมืด
โอ้ยสูง ทางตั้งก็เฮ้ย อีลุกลุก ลุกนะ เออทางต้นเก้าอี้ขวา ให้ผมวัดล่องเจ้าเร็วเนี่ยมันทันเหรอ บุญนะโอ้ยเด้อ
ไปทำเหมือนกันหมดเลยหาไม่มา เป็นแต่รับน้ำหนักได้อยู่บนลูกสาด บ้าเขาพิงเอาหลังคาว่างไว้เนี่ยมันก็เงือบตัวมันบนหนักไทยนะ เออเอาที่มันหนักๆไหมเออ
เนี่ยนะพวกให้ก็โอ้ยมือ
อืม นี่ได้อยู่
ได้อยู่บ่เอาได้ก็ได้ อืม
แต่มี
เอาตัวมุดเลยเอาตัวมุด เออ มุด เออ เตรียมพร้อมไว้ก่อน เอออย่าประมาท ประมาทบ่ได้
เดี๋ยวโอนไปส่งที่นี่เด้อโอเค
เออ เออถูกต้อง ตอนนี้เตรียมพร้อมนะพี่น้องเอ้ย เตรียมพร้อมฝนจะตก เฮ้ยอะไร
ก็ไปเจลาคุของเราก็ได้
ยัง
โอ้
ฮะ แมงงอดบ่
อยู่กัน
โดนแล้วบ่
ดู
เอาละโดนแล้วเอาเอาเอายานะมาใส่แล้วด่วนเลย มียาอยู่มียาอยู่ มียาวิเศษอยู่ไปเอายาอยู่พุ่นแล้วไปไปไปใส่ยา
ก็ลงแมงงอดนะ
ใส่มันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเปลี่ยนเรื่องจังเลย
โอ้โดนแล้ว สามารถโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ละ แล่นไปใส่แล้ว
รู้ เก่งมันก็กระเด็นมั้ง กระเด็นออกเลยครับ
เออโดนแล้วโดนแล้ว
เนี่ยอีกวะตัวที่นี่
ยามนี้
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวกันว่าเรื่องนี่ตื้น ว่ากันรู้ว่า
อ่ะดอกซูนซูนมาดิซูนมาดิซูนมาดิกว่าดอกซูนที่ไหน เออเออกี่อีตัวไหนตัวไหน
อ่าเนาเนี่ยเหมาะกับ
ไปไป อืม
เริ่มที่ได้ตองเหรอ
cái này cũng
อืมเอตัวกี่เจาะ เจาะไหน
หนัก
เจาะไหนเออนะ
โลนเลยโลนโกะดีๆดิ
อืม อ่า
สอง
สามารถโดนแล้วโดนแล้ว
ฮะ
เออเฮ้ยอย่าไปเคาะมันหลายปูนเฮา แค่นี้บ่
เออเป็นนี่เลยกันนะ
อันเองได้มาเพิ่มมาได้พรามพอดีได้
ไปแล้วเรื่องเหรอดู
เรื่องเออเฮ้อเลยบอกห้วย
เออ
โดนแล้ว
มันน่าจะมีก้อนมันนะ
ควายมีลูกอีกว่าสัน
ไม่พุ่งเล่นหมด
โอ้
เรื่องก็สมบัติกันนี่เรื่องมันบุก
<laughs>
เดี๋ยวว่าเยอะเดี๋ยวว่าจริงเนาะครับ
เพ่เพ่ไม่งอด
แพ้ไม่งอดเอ้ย
โอ้ย
จบข่าวเลยบัดนี้
ฟังนะครับมาเป็นเพื่อ
สามารถโดนต่อยนะทุกท่าน โดนแมงงอดแล้ว เออ สามารถโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว จบข่าวเลยบัดนี้ เอออ่ะเตรียมความพร้อมไว้แบบนี้ จบ สังกะสีอยู่ใส่แนมเบิ้ง อ้อมเลย
ทำงานเรียนรูดจะหน่อยกับเป๊ะนะมัน
เออ
ดูอันอันมุด ลองตัวก็ไปคนละมัดอีกฮะ
ทำงานแนรูดจนเดียวกับเป๊ะ
สามารถโดนตอดแล้ว โดนแมงงอดตอด ตุนลวงแกตุ
จุ
อืม
ปูนดิฮะ
เออหาอยู่เลยบื้น เตรียมความพร้อมนะทุกท่าน เราไม่รู้ใจฝนเลยพี่น้องบางเทื่อมันบอกว่าในโทรศัพท์บ่ตกมันตกกระบี้เลย มันตกมานี่จบข่าวเลยเฮ้าไปบ่เป็นเลยบัดนี้ ภาวนาอย่าตกท้อฝนนี่อีตูนได้ท้อ เออ
พูดคุยไม่ได้กันนะ
อืม
แรงดันเองเองดิ กระมุดเองดิ
มาหามาก่อนหนึ่งแผ่น โอ้บ้านหลังต่อไปเราเอา เอาเหล็กนี่แหละเอาไว้
สมอมาซื้อจด
เจ็บมาเจ็บแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
เพชรไม่ให้เพชรออกไปดูเนี่ย
สามารถบอกว่าพิษกำลังวิ่ง พิษไม่งอดแล้ว เออไม่งอดตอดมือ แมงงอดพิษร้ายแรง
เป็นอินจูนมันยืนอยู่
เอ็นขึ้นเลยบ่
นี่
โอ้หายใจตึบๆเลยเนาะ
อืมอืม
ว่า
ดูดิมาโยน
อืม มาดโดนทีเอ็นขึ้นเลย
ดูแล้วเพชร
โอ้โหจะลืมเมีย โอ้ มาเจอลืมเมียเอ้ย
ทำอะไรกันแบบเยอะดุดไปแล้ว ไม่อยากเรียนรอดนะ
อืมเตรียมพร้อมไว้
แต่เราแบบรู้เลย
หืม เบิ่งก่อน
ดูนั่นไว้เนาะ นี่มันก็เรื่องเป็นเม็ด ไม่พูด
แหมให้ซีดเด้อเดี๋ยวนี้มันเม็ดอ่ะให้คัดเอิดดี ให้คัดจะก็โอเคหรอก
หมดเย็ดเลิกแล้ว
อ่า เออ
นี่เลยแน่ไม่ในเดิมเนี่ย
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเอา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 เฮ้ยเอาเฮ้ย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 ฮ่าฮูฮ่า
ทีนี้ซ้อเหรอ
ล่าสุดเจอแมงงอดที่ตอดสามารถแล้วพี่น้องเอ้ย สามารถบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไปเลี้ยงไว้ นะตอนนี้คือขุด กี่ดอนะท่านไม่เกี่ยวกับ <laughs> เออ เออเจอแมงงอดตอดไป มาดบอกนอนไม่หลับเลยคืนนี้ จบข่าวเลย พี่น้องเอ้ย เออเอา ล่าสุดนะฟ้ามืดฟ้ามัวมาเราเตรียมพร้อมรับมือแล้วพี่น้องเอ้ย เกณฑ์เอาหลังคาทั้งหมดที่เรามีออกมาเด้อ เออ นี่ ทุกท่านเราทำแบบนี้แล้วพอฝนตกเขาก็เอาหลังคาว่างไว้เท่านี้เลย เพราะว่าปูนมันยังยังไม่แห้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปวางบนปูนเดี๋ยวปูนมันถลอก นะเราก็เลยทำวิธีนี้นะทุกท่าน นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เป็นบ้านหลังแรกที่เราใช้ นะครับแบบ นะเอาเหล็กมาทำเป็นแบบเลยมันตรงนะทุกท่าน มันตรงนะครับเอาเหล็กทำแบบก็คือตรงบ้านหลังนี้จะไม่ค่อยเบี้ยวนะ เออถ้าเป็นบ้านหลังอื่นเนี่ยเราใช้ไม้เอาไม้ไม้มันก็เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาต่อไปต่อมาอยู่ แต่หลังนี้นี่เป๊ะมากเลยดูดิ สวยโคตรนะทุกท่าน เออสุดฝีมือพัฒนาไปเรื่อยๆอ่าบ้านหลังต่อไปเอาเอาเหล็กทำเป็นแบบดีกว่ามันมันโอเคกว่า นะ มันใช้ดีกว่านะทุกท่าน นะฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ